สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นรีวิว VS Kimetsu No Yaiba สี่สิบ นะครับ หรือว่าตัวที่ สี่ ตัวสีชมพู ตัวเนซึโกะตัวสุดท้ายในซีรีส์นี้แหละ ก็มันชัดเจนอยู่แล้วนะว่าเป็นไม้ที่ออกแบบมาให้แบบผู้หญิงตีหรือว่ามือเบาๆตีตีสบายอะไรเงี้ยตามตัวสีเลยนะครับ ซึ่งไม้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นไม้ที่ตีสบายมากๆ แล้วก็ในซีรีส์เนี่ยถ้าไม่ได้นับเรื่องเกมบุกความสะใจอะไรเงี้ยเน้นเรื่องความสบายผมชอบไม้เนี่ยค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่ามันตีสบายจริงๆ และถ้ายิ่งขึ้นเอ็นแบบไม่ได้สูงมากด้วยตาม setting คนตีสบายอะนะไม้เนี่ยคือสบายจัดในไม้แบต range ประมาณนี้นะและก็สีสวยด้วยนะครับคือถ้าพูดง่ายๆคือมันเป็นไม้ที่ดีไม้หนึ่งอะเออไม้ไม้ที่ดีและตีสบายไม้หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของสเปคอะไรต่างๆกันนะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะ ในส่วนของสเปคนะครับ อันดับแรกในส่วนของวัสดุเนี่ยก็เป็น สามสิบ ที Mitsubishi Carbon Sheet นะ ก็ช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นอะไรต่างๆได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องความทนความแข็งแรงนะ แล้วก็ตัวไม้เนี่ยอันดับแรกเลยเป็นไม้ ห้า ยู นะครับ ซึ่งไม้เนี่ยจะไม่เกี่ยวกับ สาม ตัวนั้นแล้วนะ เออ สามตัวนั้นเนี่ยมันจะเรียงกันอย่างชัดเจน ถ้าเราสังเกตนะ ไม้บุก ไม้ออลาวไม้ speed อะไรเงี้ย มันชัดเจนว่าตัวไม้มันไปทางไหนนะครับ แต่ทีเนี้ยมันเป็นไม้ ห้า ยู ซึ่งมันก็จะไปเทียบกับพวกนั้นได้ยากแหละ พวกพวกนั้นเป็น สี่ ยู หมดถูกป่ะ เพราะงั้นไม้นี้ character ของ ห้า ยู เนี่ยคืออะไรจุดเด่นเลยคือตีง่ายนะครับ อันดับแรกคือตีง่ายน้ำหนักเบาอืมถ้านึกถึง ห้า ยู อ่ะก็ต้องนึกถึงแบบมันตีง่ายถูกไหมล่ะเออแล้วก็ไม้เนี่ย balance point อยู่ที่ประมาณ สามศูนย์ห้า นะครับถามว่าเฮ้ยมันจะตีง่ายได้ไงมันหนักหัวแต่มัน ห้า ยู ไงเออพอมันเป็น สามศูนย์ห้า ของ ห้า ยู เนี่ยผมรู้สึกว่ามันโอเคนะหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าไม้ ห้า ยู ส่วนใหญ่เนี่ยจะแบบ balance สามร้อย สามร้อยสิบ อะไรเงี้ยหมดถูกป่ะเพราะว่า balance สองเก้าห้า สองเก้าศูนย์อะไรเงี้ยมันจะไม่มีแรงส่งนะครับพอไม่มีแรงส่งเนี่ยการตีลูกไกลอะไรต่างๆเนี่ยจะทำได้ยาก ซึ่งไม้เนี่ยมันโอเคมันเป็น สามศูนย์ห้า ที่มันแบบเอ้ยมันตีออกไปแล้วออกแรงยังไงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่รู้สึกว่าเอ้ยมันดึงแขนหรือว่ามันหน่วงอะไรงั้นเลย มันก็เลยแบบเออเป็นข้อดีในเรื่องของการตีง่ายการที่ทำให้ตัวก้านมันงอง่ายขึ้นด้วยตัวไม้แบตเองนะครับมันก็เลยทำให้ผู้เล่นแบบ user แบบมือใหม่ๆมือกลางหรือว่าที่เป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยค่อนข้างใช้งานได้ง่ายนะแล้วก็ตัวก้านเป็นก้านกลางนะครับซึ่งอันนี้ก็ก้านกลางแต่มันจะรู้สึกว่ามันจะค่อนอ่อนหน่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตัวก้านมันเป็นก้าน หกจุดห้า นะครับสำหรับไม้นี้นะตัวอื่นเนี่ยตัวหมูได้เป็น เจ็ดจุดศูนย์ ถูกไหมส่วนอีกสองตัวที่เหลือเป็น หกจุดแปด ไม้นี้เป็นตัวไม้ที่ก้านเล็กที่สุดนะครับคือ หกจุดห้า นะในซีรีส์นี้นะเพราะงั้นเนี่ยพอดูตัวก้านแล้วก็ตัว weight balance แล้วเนี่ยบวกตัวน้ำหนักเลยเนี่ยมันส่งแรงได้ง่ายกว่าตัวอื่นมากๆนะครับมันตีสบายกว่าตัวอื่นเยอะเออตัวก้านที่งอง่ายกว่าตัวก้านที่ส่งแรงได้ดีตัวน้ำหนักหัวที่ช่วยพาตัวก้านงอได้ง่ายอีกอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งแรงลูกไกล มีน้ำหนักหัวส่งในเรื่องการตีลูกอะไรเงี้ยแค่สองอย่างเนี่ยคือมันทำได้ง่ายแล้วนะครับสองอย่างนี้คือมันครบสูตรในเรื่องความง่ายอยู่แล้วน้ำหนักเบาไม่เป็นปัญหาเพราะว่าทดน้ำหนักในส่วนของ balance หัวไปแล้วเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยขึ้นเอ็นได้สูงสุดสามสิบปอนด์นะครับแต่ผมคิดว่าก็ถ้าตีสบายๆไม่จำเป็นต้องขึ้นสามสิบหรอกประมาณไม่เกินสักยี่สิบหกอ่ะผมว่าโอเคแล้วยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงเป็นมือใหม่อะไรเงี้ยไม่เกินยี่สิบสี่ผมคิดว่ามันก็ยังตีสบายอยู่คือมันไม่ต้องเน้น control ไม่ต้องเน้นอะไรนะเน้นในเรื่องของการตีไกลการตีสบายๆเลยแต่ไม้เนี่ยบังเอิญมันติด power มาด้วยนิดหน่อยนั่นเองนะครับมันตี power พอได้นะไม้เนี่ยตี power ตบต่อเนื่องอะไรเงี้ยได้สนุกอยู่นะแล้วก็ตัวด้ามเป็น จี หก นะครับนั่นแหละถ้าดูจากสเปคตรงนี้คือแทบจะเป็นสูตรรวมความใช้ง่ายแหละน้ำหนักเบาการงอง่ายหัวส่งดีอะไรเงี้ยส่งแรงลูกไกลอะไรเงี้ยในเรื่องการแรลลี่การตีลูกไกลใช้ได้ง่ายมากนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้เด่นในเรื่องการ control แค่นั้นเองซึ่งสำหรับไม้ใช้ง่ายแล้วไม้ ห้า ยู แล้วการ control ก็ช่างมันนะครับไม่ไม่ได้สนใจอะไรมันอยู่แล้วเนาะคือมันเน้นตีไกลอ่ะเออมันเน้นใช้ง่ายอ่ะไม้มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วก็ต่อมาก็เป็นในส่วนของเทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยีตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็เป็น Hot Melt เป็นอะไรเหมือนเดิมแหละแต่ตัวเนี้ยเด่นๆคือการเป็นก้าน หกจุดห้า นะครับพอเป็นก้าน หกจุดห้า มันก็งอได้ง่ายขึ้นบวกมีน้ำหนักหัวช่วยด้วยอะไรเงี้ยมันก็งอได้ง่ายขึ้นไปอีกแล้วก็ในเรื่องของการตีลูกแรงไกลอะไรเงี้ยมันไม่ต้องออกแรงเยอะเท่ากับตัวอื่นเท่านั้นยังไม่พอส่วนสุดท้ายนะครับที่ทำให้ตัวไม้เนี่ยมันใช้ง่ายขึ้นอีกมากๆเนี่ยคือเสริมในเรื่องของความง่ายทุกอย่างแหละไม้เนี่ยคือมันง่ายจริงแต่ยังมี feel ตีที่โอเคอยู่นะ feel ตีที่ค่อนข้าง smooth แล้วก็นุ่มนะครับไม่ได้แบบ feel จางหรือว่า feel กระด้างอะไรเลยนะก็คือในส่วนของตัว frame นะครับตัว frame เนี่ยมันดูเป็น frame box นะซึ่งมันก็คือ frame box แหละเออแต่มันไม่ได้ frame box อย่างตัวสีเขียวนะครับอันเนี้ยมันเป็น frame box ที่เป็น slim box ค่อนข้างบางเพราะงั้นในเรื่องของ sweet spot อะไรต่างๆหรือว่าในเรื่องของ bouncing อะไรต่างๆจะค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำให้ตีได้ง่ายนะครับออกแรงไกลๆเลยได้ง่ายแน่นอนด้วยความที่เป็นหน้าไม้ทรงนี้ด้วยนะต่อให้เป็นหน้าไม้ทรงเนี้ยแต่ก้านแข็งก็ยังตีได้ง่ายอยู่นะครับซึ่งเราเห็นเยอะแยะมากมายแล้วในพวก Aura Speed อะไรเงี้ยที่ไม่ใช่แบบ slim box ก็แล้วแต่นะเป็น aero อะไรเงี้ยคือมันยังตีได้ง่ายอยู่ทีนี้มันเป็นบล็อกด้วยมีความสู้ลูกด้วยมีน้ำหนักหัวด้วยส่งแรงได้ดีด้วยตัวก้านเล็กด้วยอะไรเงี้ยเพราะงั้นในสำหรับไม้นี้นะมันคือรวมในเรื่องการออกแบบสำหรับการใช้งานง่ายเลยนะครับผมคิดว่า user มือใหม่ผู้หญิงหรือว่าคนแรงน้อยๆอะไรเงี้ยใช้งานได้ง่ายโดยที่มันไม่มีเงื่อนไขในการใช้งานอะไรเลยนอกจากตีให้โดนลูกเออสำหรับไม้นี้นะอันนั้นก็คือสเปคและก็เทคโนโลยีของตัว Kimetsu No Yaiba สี่สิบนะครับหรือว่าตัว Nezuko นั่นเองนะต่อไปเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของ Performance กันว่าด้วยความที่มันแบบใช้ง่ายขนาดนี้แล้วเนี่ยจุดเด่นจุดด้อยมันมีอะไรบ้างเนาะ อันดับแรกในส่วนของ Performance นะครับในเรื่องของการ handling นะการ handling สำหรับไม้เนี่ยคือ หนึ่ง มันน้ำหนักเบาเนาะแล้วก็มันมีน้ำหนักหัวประมาณสามศูนย์ห้าก็จริงนะแต่ผมไม่รู้สึกว่ามันหน่วงหัวหรือว่ามันอะไรเนาะคือมันมีน้ำหนักไปทางหัวแหละแต่มันเป็น ห้า ยู มันก็ยังรู้สึกว่ามันเบานะครับแต่มันจะเกิดการหน่วงหัวก็ต่อเมื่อตอนที่เราแบบออกหน้าไม้หรือว่าสะบัดไม้แรงๆอะไรเงี้ยไม้เนี่ยรู้สึกดึงอยู่เหมือนกันนะครับมีความหน่วงอยู่อย่างชัดเจนแต่ก็ไม่ได้ดึงเยอะเนาะใน มือที่แบบไม่ได้ตีแรงมากคือโดยพื้นฐานอะลูกดาดหรือว่าลูกอะไรเงี้ยที่ไม่ได้ตีแรงมากอยู่แล้วนะหรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้แรงเยอะมากอยู่แล้วนะผมคิดว่าอาจจะไม่ได้เกิดอาการดึงอย่างนั้นเยอะนะครับก็น่าจะตีได้สบายๆเนาะไม้เนี่ยผมคิดว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างโอเคนะในเรื่องความสบายในการใช้งานแล้วก็ match กับตัวสีนี้ด้วยนะครับคุณลองคิดดูว่าถ้าตัวสีชมพูเนี่ยมันไปใช้ตัวสเปคเดียวกับตัวสีเขียวเนี่ยผมคิดว่าผู้หญิงซื้อไปตีหรือว่า user มือใหม่ๆซื้อไปตีเนี่ยคือแขนระเบิดนะครับต่อมาก็เป็นในเรื่องของ setting idea นะ setting idea สำหรับไม้เนี่ยคือขึ้นเอ็นตึงๆได้ไหมก็พอได้นะครับแต่ผมว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเยอะคือหนึ่งเวลาขึ้นเอ็นตึงมากๆสำหรับไม้เนี่ยมันจะทำให้ตัวก้านอะตอนปะทะลูกตอน impact ลูกอะไรเงี้ยมันจะถอยไปหน่อยหนึ่งด้วยเหมือนกันแต่ถามว่าขึ้นตึงๆได้ไหมก็ขึ้นได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ตียากอะไรแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันตีง่ายอยู่แล้วอะก็ทำให้ไม้มันตีง่ายแล้วก็มี performance โอเคด้วยแล้วกันอืมผมคิดว่าอ่ะไม้เนี่ยไม่เกินยี่สิบเจ็ดกำลังดีแล้วก็เป็นเอ็นเส้นแบบหกหกนะครับผมคิดว่ากำลังดีนะหกหก หกสาม สองตัวนี้ไม่เกินนี้ผมคิดว่าถ้าเป็นหกหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างหยุ่มไปนิดนึงด้วยความที่ตัวหน้าไม้มันเป็น slim box เนาะแล้วก็ sweet spot กว้างตัวหน้าไม้เนี่ยจะ string base โดยรวมเนี่ยมันจะแบบกว้างหน่อยนะครับพื้นที่ของหน้าไม้นะในตัวตรงกลางไม้อะไรเงี้ยแล้วก็ตัวก้านอ่ะมันไม่ได้แข็งมากหรือว่าสู้ลูกมากอะไรอยู่แล้วเพราะงั้นอ่ะในเรื่องของแรงสปริงแรงต่างมันจะไม่ได้เยอะพอที่จะเสริมพวก เอ็น จุดหกหนึ่ง จุดห้าแปด อะไรเงี้ยได้ค่อนข้างดีนะเพราะงั้นอ่ะถ้าจะเอา power ในทุกๆด้านได้โอเคจริงๆอ่ะถ้าเทียบกันทุกอันอ่ะผมคิดว่าหกหกค่อนข้างโอเคสุดนะครับเป็นหกหก Ultimax ก็ได้หกหก Force Li-Ning Note หนึ่งก็ได้ Li-Ning Note หนึ่งเนี่ยยิ่งดีเลยเพราะว่ามันจะ feeling อะไรต่างๆในการตีเนี่ยสบายขึ้นไปด้วยนะครับตัวไม้ก็สบายอยู่แล้ว feeling ก็สบายด้วยอะไรเงี้ยก็ตีสบายๆนะเออสำหรับมือสบายๆแล้วก็ไม้สบายๆไม้นี้นะครับก็นั่นแหละไม่เกินหกสามอืมหกหกแล้วก็หกสามไม่เกินสักประมาณยี่สิบเจ็ดปอนด์ผมคิดว่าค่อนข้างโอเคแล้วถ้าขึ้นหกหกด้วยเนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของ power อะไรเงี้ยติดมาบ้างนะครับในเรื่องของการแรลลี่ลูกไกลๆอะไรเงี้ยก็จะทำได้ง่ายต่อให้ขึ้นยี่สิบเจ็ดก็แล้วแต่นะในเรื่องของ power หรือว่าการแรลลี่ก็ยังทำได้ไม่ยากอยู่นะครับสำหรับไม้นี้นะต่อมาก็เป็นในส่วนของการใช้งานนะครับลูกเสิร์ฟก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะไม้มันตีง่ายก็จริงแต่มันไม่ได้ล้นอะไรขนาดนั้นต่อมาเนี่ยก็เป็นในส่วนของลูก control แล้วก็ลูกหยอดต่างๆอันนี้คือปัญหานะครับถ้าสำหรับมือที่ซีเรียสในเรื่องของการ control หรือว่าการกะน้ำหนักไปจริงๆเนี่ยไม้เนี่ยปัญหาเยอะมากคือหนึ่งในเรื่องของ bouncing นะครับ bouncing แล้วก็ตัวก้านอะไรต่างๆเนี่ยตัวก้านมันพร้อมงออยู่แล้วไงเพราะน้ำหนักหัวมันเยอะถูกป่ะแล้วก็ไม้มันเบาตัว bouncing หน้าไม้ค่อนข้างกว้าง sweet spot เยอะ bouncing แรงต่างค่อนข้างดีอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยคือหนึ่งผมไม่ได้แนะนำให้ขึ้นเอ็นตึงอยู่แล้วถูกป่ะคุณจะไปทำให้เอ็นตึงเพื่อลด bouncing เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะถูกไหมในเรื่องของ performance อื่นๆอะไรเงี้ยผมว่าคุณไปเล่นตัวสีเหลืองดีกว่าถ้าจะทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละไม้เนี่ยมัน bouncing ค่อนข้างเยอะนะครับต่อให้คุณขึ้นสามสิบก็แล้วแต่นะผมคิดว่าตัว bouncing จากตัวก้านก็ยังเยอะอยู่ดีแล้วก็ตัวหน้าไม้ก็จะทำให้มันมี bouncing อยู่ดีนะครับเพราะงั้นสบายๆเนาะไม่ต้องไปสนใจมันอย่างที่ผมบอกคือถ้าไม้สบายๆการ control อะช่างมันเออเราเน้นตีแรลลี่เน้นตีแบบตีลูกไกลๆอะไรเงี้ยเป็นหลักซะมากกว่านะถ้าใครเป็นสายซีเรียส control ก็ไม้อื่นดีกว่านะครับแต่ในเรื่องของการตีแรลลี่ลูกไกลๆผมว่าก็โอเคนะคือไม้มันตีง่ายลูกไกลๆอ่ะเพราะงั้นในเรื่องของการ control สำหรับคนที่แรงไม่มากหรือว่ากะแรงไม่ได้เก่งมากเลยผมคิดว่ายังพอทำได้นะอื โดยที่ไม่ให้มันล้นออกหรือว่าอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะแบ่งโซนไม่ละเอียดมากนะครับอาจจะแบ่งเป็นสามส่วนก็คือหน้ากลางหลังแค่เนี้ยอันเนี้ยประมาณเนี้ยผมว่าพอทำได้แล้วก็ทำได้ไม่ยากด้วยกะแรงได้ไม่ยากสำหรับไม้นี้นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยเป็นลูกดาดเนาะลูกดาดผมคิดว่าทำได้โอเคมันมี bouncing แรงต่างออกจากหน้าไม้ได้ดีนะลูกดาดอะไรเงี้ยคล่องตัวนะครับแต่มันจะติดปัญหานิดหน่อยตรงที่ว่าถ้ามือที่พอตีเป็นหรือว่าใช้ข้อมือหรือว่าใช้นิ้วอะไรเงี้ยตอนสะบัดหรือว่ากดแรงๆอ่ะตัวก้านมันงอค่อนข้างชัดเจนเนาะแล้วก็มันดึงน้ำหนักหัวไปอย่างชัดเจนนะครับมันจะทำให้การตีต่อเนื่องเนี่ยไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่หรือว่าอาจจะเมื่อยหรือว่าใช้แรงเยอะอะไรเงี้ยแต่พอตีไปช็อตเดียวหรือว่าอะไรมันไม่ได้ดึงเยอะนะแต่พอจะตีต่อเนื่องมันต้องดึงไม้กลับมาด้วยไงแล้วก็ตีตีตีอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีจังหวะออกแรงนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวก้านมันไม่ได้แข็งมากด้วยเนาะแล้วก็ในส่วนของเกมรับหรือว่าลูก return นะครับไม้เนี่ยทำได้ง่ายมากไม้เนี่ยน่าจะเป็นไม้เดียวในสี่ไม้เลยที่แบบวางไม้ไว้เฉยๆแล้วตบมาแล้วปล่อยให้มัน bouncing ข้ามไปอย่างสบายๆเลยไม้เนี่ย bouncing เยอะมากนะครับขึ้นเอ็นไม่ตึงอีก bouncing เยอะมากอีกการ turn ลูกไปหลังหรือว่าการบล็อกลูกเฉยๆให้มันเด้งกลับไปอะไรเงี้ยมันค่อนข้างง่ายมากๆไม้เนี่ยมันง่ายมันง่ายแบบมันง่ายจริงๆอ่ะตอนที่ผมบล็อกลูกเฉยๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ bouncing จากหน้าไม้อย่างเดียวนะมันมีก้านที่งออยู่ยึกนึงแล้วก็มันก็ดีดคืนไปด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยพอมันมีตัวสปริงก้านขึ้นมาช่วยนิดหน่อยแล้วก็บวกกับ bouncing ของหน้าไม้เนี่ยมันเลย turn ลูกอะไรต่างๆได้ง่ายหรือแม้แต่ลูกบล็อกอะไรต่างๆมันก็ยัง turn กลับไปได้ดีค่อนข้างง่ายนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของลูกเซฟหรือลูกเคลียร์นะลูกเคลียร์นี่ง่ายมากง่ายแบบง่ายมากๆเลยพอๆกับลูก turn เมื่อกี้เลยขนาด turn มันยังง่ายแล้วลูกเคลียร์นี่แบบออกเป็น big swing full swing อะไรเงี้ยมันก็ทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับหรือว่าแม้แต่จะตีในฟอร์มที่แบบตีเหมือนมือใหม่ตีอะที่แบบเอาไม้ไปข้างหน้าแล้วก็เล็งลูกแล้วก็เคาะไปอะไรเงี้ยตีเหมือนกระทะอย่างเงี้ยจับ grip แบบกระทะอันนั้นก็ยังทำได้ง่ายอยู่นะครับแม้ว่าสวิงจะไม่กว้างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะจะออกแรงเคาะแรงดันอะไรเงี้ยตีไปไกลอะไรเงี้ยผมว่าไม้เนี่ยทำได้ค่อนข้างง่ายด้วยฟอร์มตีแบบนั้นก็ยังตีไปถึงหลังได้ไม่ยากนะครับในมุมมองผมนะต่อมาก็เป็นในส่วนของลูกตบหรือว่าเกมบุกนะผมว่าก็ทำได้โอเคนะในไม้เนี่ยเออคือมันเป็น character คล้ายๆกับไม้สีเขียวเลยอะคือมันบุกมันตีมันออกแรงแรงต่างมันมีน้ำหนักหัวกดได้ง่ายแค่ Impact มันไม่เยอะแล้วก็ตัวน้ำหนักไม้โดยรวมอะมันไม่เท่าแค่นั้นเองมันก็เลยตบอยู่ที่แบบคล้ายๆไม้ออลาวมากกว่าผมคิดว่าโดยรวมอ่ะก็ยังทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับไม้นี้นะลูกตบอ่ะไม่ได้แย่ผมคิดว่าโอเคเลยแต่มันแบบไม่ได้แรงหรือว่ากระแทกกระทันอะไรขนาดนั้นแค่นั้นเองเนาะโดยรวมผมว่ายังออกออลาวอยู่ใน range ของลูกตบนะแต่ทีเนี้ยมันเป็นลูก big swing อ่ะมันตีต่อเนื่องค่อนข้างโอเคถ้าเป็นมือใหม่ผู้หญิงตีอะไรเงี้ยโอ้อยากตบรัวๆตบเรื่อยๆอะไรเงี้ยตีใส่กันอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันทำได้โอเคนะด้วยความแรงที่มันโอเคแล้วก็มันไม่ได้กินแรงมากไม่ได้เมื่อยมากด้วยนะครับก็โอเคในมุมมองผมนะลูกตบค่อนข้างโอเคเลยก็ประมาณนี้สำหรับตัว VS Kimetsu no Yaiba สี่สิบนะครับหรือว่า Nezuko นั่นเองนะ ก็โดยรวมนะครับสำหรับไม้นี้ผมคิดว่าเป็นไม้ที่ หนึ่ง ตีง่าย สอง ตีง่าย สาม ตีง่าย คือไม้มันแบบเออในคอลเลกชันเนี่ยคือไม้มันมันจับแล้วมันตีมันรู้สึกเลยว่ามันออกแบบมาเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้ใครตีด้วยนะใน user ที่แบบฉันอยากตีสบายๆ control ไม่สนใจ power ไม่ต้องเยอะอะไรตีต่อเนื่องได้สบายๆเบาๆอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วหรือว่าตีลูกไกลๆได้ดีเน้นแรลลี่ส่งลูกไกลๆได้ง่ายหรือว่าออกแรงน้อยๆอะไรเงี้ยอืมอันนี้แบบเหมาะเลยนะครับสำหรับไม้นี้นะแต่ถ้าเอามาตีแบบตีเกมจริงๆหรือว่าใช้งานจริงในมือกลางเงี้ยก็ใช้ได้นะผมมองว่าในเรื่องของการแรลลี่ค่อนข้างดีแค่ในเรื่องของ power ลูกมันอาจจะไม่ได้เยอะแค่นั้นเองในจังหวะเอาแต้มอะไรเงี้ยแต่ถ้าตบต่อเนื่องผมว่าโอเคนะครับ แล้วก็จุดเด่นสำหรับไม้นี้เลยเนี่ยคือในเรื่องของเกมรับแล้วก็ในเรื่องของการ handling ความคล่องตัวอะไรต่างๆค่อนข้างทำได้ดีเกมรับเนี่ยทำได้ดีมากๆในเรื่องของ bouncing เรื่องการ turn ลูกอะไรต่างๆทำได้ค่อนข้างดีนะครับดีแบบดีมากๆเลยแหละถ้าจะเอามาใช้งานจริงเนาะก็ถ้าเป็นสไตล์เกมรับผมคิดว่าเหมาะนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวสุดท้ายในซีรีส์นี้นะคือ VS Kimetsu no Yaiba สี่สิบ หรือว่าตัวสีชมพูเนซึโกะนั่นเองนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ